มาเข้าข่าวคุณนุ่นดีกว่า
ว่ายังไงคะ
คุณนุ่นวรนุชเขาบอกว่าไปปั๊มลูกถึงฝรั่งเศส
อ๋อจริงเหรอ
อ้าว
ฮะจริงเหรอไม่รู้เดี๋ยวต้องไปให้เขาตอบเอง
เขาต้องถามตัวเอง
เราต้องไปให้เขาตอบขออย่างนี้ต้องให้เขายืนยันยิ่งคนใกล้ตัวเนี่ยเราต้องให้เขายืนยันเอง
อ่า ก่อน เดี๋ยวมันจะไม่ดีอ่ะ
ก่อน เออเดี๋ยวมันจะไม่ดีนะคะเดี๋ยวไปชมกันค่ะ
ไปฟังคุณนุ่น
ก็เตรียมค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเรายังทำงานหนักอยู่
ค่ะ
เพราะว่าส่วนใหญ่งานที่ที่รับละครที่เล่นมาจะเป็นละครที่เครียด และนุ่นว่าถ้าเกิดว่าเรามีลูกตอนนั้นเนี่ยนุ่นมันก็คงมีผลกับสภาวะจิตใจหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะได้แบบเราก็ทำงานอาจจะไม่เต็มที่อะไรเงี้ยค่ะตอนนี้ก็เบรกเพราะว่าทำงานมาตลอดก็เหนื่อยมาตลอดอะไรเงี้ยค่ะ ก็จะได้พักผ่อนด้วย แต่ก็ยังมีงานอื่นๆอยู่ค่ะ ก็ดีค่ะไม่ต้องตื่นเช้ามากอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
ก็ด้วยด้วยด้วยผิวด้วยอะไรเงี้ยสังเกตจากผิวอะไรเงี้ยก็จะดีขึ้น
อา
แล้วก็ สุขภาพก็ก็ดีขึ้นอะไรเงี้ยค่ะ
หาหมอด้วยไหมคะ? อา
เห็นว่ามีไปปรึกษาหมอแล้วด้วย
ยังค่ะ เพราะตอนนี้ก็เพิ่งเพิ่งพักผ่อนจริงๆ ก็หลังปีใหม่ ก็ตั้งใจว่าเดี๋ยวคงต้องไปตรวจสุขภาพบ้าง
ผมว่า ปล่อยไปตามธรรมชาติก่อนดีกว่ายังยังไม่อยาก
อืม
ตอนนี้ใช้นับวันเอาครับ เดี๋ยวเดี๋ยว
<chuckles>
เดี๋ยวถ้าเกิดมันถ้าเกิดเขายังไม่มาก็คงจะไปปรึกษาใน step ต่อไป แต่ว่าตอนนี้อย่างที่นุ่นบอกว่าลดความเครียด
จ้ะ
เพิ่งไปเที่ยวต่างประเทศกันมาก็คาดว่า
อาเห็นบอกว่าไปฝรั่งเศสมา
หวังว่าน่าจะช่วยได้บ้างครับ
ใช่ไหมคะ? ไปที่นู่นนี่กะว่าจะไป ปั๊มน้องด้วยหรือเปล่า อะไรอย่างเงี้ย ค่ะ
นึกว่าจุดประสงค์หลักไปพักผ่อนมากกว่า
ไปพักผ่อนก่อนครับ
เออ ๆ
มีมีชื่อไว้แล้วครับ แต่อุบไว้ก่อนแล้วกันครับ ที่ตั้งไว้เป็นผู้ชายครับ
โอ้ยพี่นุ่น
อยากได้ผู้ชาย
กดดันผู้ชาย
ไม่หรอกค่ะจริงๆแล้ว
นุ่นก็อยากได้ผู้ชายอยู่แล้วครับ
อ๋อ
ก็ก็แล้วแต่มากกว่าค่ะ
ค่ะ
แต่จริงๆเป็นคนชอบเล่นกับเด็กผู้ชาย
ค่ะ อ๋อ บอกพี่หนิงไหมคะ จะมีพร้อมกันหรือเปล่า ทางนู้น
เปล่านึกว่าเรื่องพวกนี้เป็นเรื่องธรรมชาติมันมันแล้วแต่มากกว่าค่ะ
อืม อือฮึ ค่ะ รอลุ้นกันเนาะ
ผมว่าเรื่องพวกนี้กำหนดยากครับ
อืม
อืม รอลุ้นกัน
ครับผม
โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ
อ่า
จ้ะ
แล้วแล้วคุณแล้วแล้วคุณหญิงล่ะคะอย่างงี้
ก็เรื่องแบบนี้มันเป็นเรื่องธรรมชาติค่ะมันกำหนดยากนะคะ
ตอบแบบดาราตอบนะ
เออเราก็ไม่ใช่ก็คุณตอยเขาตอบแทนให้แล้วไงคือคุณตอยเขามีจิตเมตตาตอบแทนให้แล้วไงเพราะตะกี้
อ่า
คนที่ถามเนี่ยเสียงเนี่ยคืออีจอยดาวกระจายฉันจำเสียงได้เลย
อ๋ออ๋ออ๋อจำเสียงได้ อืม
เออมันถามอ่ะแล้วบอกพี่หนิงจะมีด้วยกันเนี่ยตอยก็บอกว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องธรรมชาติกำหนดยากเออ
จริงค่ะกำหนดยากบางคนอยากมีมาก
ถูกบางคนนะไม่ต้องไม่ต้องอยากมีนะพี่แหม่ม
ก็
ท้องออกไปแล้วนะมดลูกยังไม่เข้าอู่นะยังยานเป็นนมหมาอยู่นะ
มีอีก อะไร
คือมดลูกมันยังไม่เข้าอู่ไงยังยายมันเอาหมาอยู่ไงนึกออกปะก็ติดเรียบร้อยแล้วอะไรอย่างเงี้ยมีเร็วคนอยากมีก็ลำบากนิดนึง
เออ ค่ะ ค่ะ ของแบบนี้มัน อยู่ที่ธรรมชาติ
เอาเป็นว่าเราก็อวยพรนะคะให้ใครก็แล้วแต่ที่อยากมีลูกทุกคู่เลยนะคะก็ขอให้สมหวังเพราะจริงๆต้องบอกว่าปีนี้ปีมังกร
โอ้
หลายๆคนก็อยากจะมีคู่แต่จะบอกว่ามันไม่จำเป็นนะคุณผู้ชมเพราะว่าหนิงไปคุยกับซิงแสอะไรมาแล้วมันไม่จำเป็นนะว่าการที่จะมีลูกปีมังกรแล้วมันจะดีเสมอไปมันต้องไปดูดวงพ่อแม่อีกด้วยว่าพ่อแม่เกิดปีอะไรถูกต้อง
จริง นะ วันเดือนปีเกิด เวลาเกิด
เวลาตกฟากหรือแค่ว่าเอาง่ายๆว่าภายในปีนี้มีให้ได้แล้วให้บุตรเนี่ยมันจุติในครรภ์เนี่ยเหมือนเขาเรียกว่าอะไรในปีมังกรแล้วไปคลอดปีหน้าเนี่ยมันเป็นงูสองตัวมันก็ยังได้อยู่นะมันก็ยังเจ๋งอยู่นะมันไม่จำเป็นว่าต้องมีปีนี้นะจ๊ะ
อ่าแต่ ก็ขึ้นอยู่กับพ่อกับแม่ด้วยใช่ไหมคะ
ถูกต้องอืมแล้วไงเจ๊เมื่อไหร่จะแต่งงานเขาคุยกันเรื่องมีลูกมีลูกแล้วเจ๊เมื่อไหร่จะแต่งงานอะไรอะไร
แล้วตกลงอ่ะยังไง ยังไม่ถึงยังไม่ถึง
แหมฉันรู้มานะอย่าให้ฉันพูดนะฉันแอบรู้มานะ
อะไรอะไร อะไร เหรอเดี๋ยวกัน
เอออ้าวเจอคุณนุ่นเรียบร้อยแล้วนะคะในงานงานเดียวกันนะคะแน่นอนเราก็จะเจอคุณนัทมีเรียด้วยนะคะเขาบอกว่านัทเนี่ยยิ้มแล้วก็แอบแบบว่าส่งช่อดอกไม้ให้อ้ำด้วยไม่รู้เรื่องราวมันจะเป็นยังไง
ค่ะ อืม
นะอ้ำส่งมาไม่ใช่หรอ
อ้ำส่งมาให้
เอออ้ำส่งมาให้ไม่ใช่หรอในงานเนี่ยเมื่อวานเขาไปงานอีเวนต์กันมีทั้งอ้ำทั้งรถเมล์ทั้งนุ่นไปกันให้หึ่มเลยเมื่อวานนะเอออ้ำก็ส่งช่อดอกไม้มา
สวยอ่ะ ช่อใหญ่มากอ๋อ
แหมหวานขนาดนี้เมื่อไหร่เขาจะมีข่าวดีไปฟังสัมภาษณ์เขาดีกว่า
ไป ค่ะ
นะไปดูกันค่ะ
วันนี้เขามาเป็นคู่ <laughs> แต่วันนี้เรามามาเดี่ยว แต่ไม่เป็นไรค่ะ ก็มีตัวแทนมีของมาให้ค่ะ
เป็นอะไรครับ
ก็เป็นดอกไม้ค่ะ วันนี้เขาก็พอดีติดธุระนะคะถ่ายถ่ายละครอยู่ค่ะ ก็เร่งปิดกล้องอยู่ ก็โอเคค่ะ <laughs> ก็ถือว่าเป็นเป็นเรื่องดีนะคะ ก็คือแบบวันนี้มันเป็นวันวันดี เป็นวันแบบวันสวยงาม เป็นวันเอ่อเปิดตัวสิ่งดีๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ยังเลยค่ะนี่ยังไม่มีเวลาจับโทรศัพท์เลยค่ะ ก็ก็ไม่ ก็ก็ก็คุยกันทุกวันอยู่แล้วค่ะ โอ้ยไม่เห็นจะต้องคุยเลย <laughs> โอ้ยไม่เป็นไรหรอกค่ะจริง ๆ ก็ไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่นะดอกไม้เนาะก็มีก็ดีค่ะ มันก็สวยงามนะดอกไม้มันก็สวยทำให้แบบว่าเออโลกสดใสบรรยากาศมันดูเออนะสดชื่นโรแมนติกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าก็ ไม่ได้คาดหวังอะไรค่ะ ก็อยู่เฉยๆเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะรู้เองใช่ไหมว่าเอออะไรถ้าไปนั่งตั้งหน้าตั้งตาหรือว่าแบบไปคาดหวังว่าเออต้องมีแบบนั้นแบบนี้ก็จะแบบไม่สนุกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือยังไม่อยากจะตอบอะไรไปตอนนี้นะเอาเอาที่แบบว่าคิดว่าถ้าเกิดตัวเองพร้อมหรือว่าคิดว่าเอออยากบอกเดี๋ยวจะบอก เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่แบบไม่อยากให้แบบ เอ่อต้องทำแล้วหรือเปล่าหรือ หรือมีมีเป็นกฎกติกามารยาทอะไรนะคะจริงๆแล้วมันก็ไปไปตาม step ความพร้อมของแต่ละคนมันมาไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นก็คิดว่าเออเดี๋ยวถ้าเกิดยังไงก็เราแค่เตรียมชุดสำหรับงานคนอื่นนี้ก็แย่แล้วนะคะ เพราะว่าปีนี้แบบเยอะมากอะค่ะก็คิดว่าเออเราก็ก็อยากจะแสดงความยินดีกับคนอื่นด้วยเพราะก็เป็นเรื่องที่ดีอะค่ะ ปีนี้ก็คนแต่งกันเยอะ
รอลุ้นกันต่อไป
ค่ะลุ้นไปเถอะไม่เป็นไรหรอก <laughs> สนุกดีออก